มาครับ พบกับ Sleeping Dog Mission ที่หนึ่งครับ
So Winston's a red pole now?
มันให้เราตามแจ็คกี้ไป แล้วตามไปเฉยๆไม่มีอะไร
They're both red poles. Shouldn't they
ไม่เล่นนานแล้วลืมแล้วเล่นยังไงด้วยเนี่ย ลืมหมดเลย
Dog was an asshole. Turns out, greedy asshole too.
เมื่อกี้ลองเล่นไปคร่าวๆแล้ววิ่งนะกด space bar ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เรายังวิ่งไม่ได้ มันยังไม่ให้เราวิ่งนะ
Wild paranoia.
ช้าเดินน่าจะวิ่งได้
What I hear? They didn't let him have a quick death. Made it real slow and painful.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินไปนี่ก่อนนี่สวยนะเนี่ยสวย สวยเลยสวยเลยสวยเลย ชนหน่อยชนหน่อย ไปเดินเดินเดิน ให้ว่องให้ว่อง มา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  เนี่ยน่าจะในนี้สีแดงเนี่ยน่าจะใช่ เปิดพวกเข้าไปเลยโอ้โห
Hey, Jill May, how are you, baby?
Jackie, you know my parents don't want you to
แจ็คกี้ไม่ใช่นะแจ็คกี้
Don't even know me. Once we get to know each other, they'll love me.
อ้าวใครมาเนี่ยโอ้ยเพื่อนเราโดนหาเรื่อง มันต้องช่วยวะเนี่ยเราต้องช่วย
Hey, you don't talk to me like that.
โอ้ยจะทำอะไรมันจะทำอะไร
Who you are? Let go of Jackie. I'm gonna fuck you up.
อ้าวแจ็คกี้โดนนะ โอ้โหมันเจอกับหัวหน้าด้วยเราเจอกับพวกเราลูกกระจอกอะ เล่นยังไงวะเนี่ยเดินเดินนี่กัน ที่ขวา สองสามสี่ห้า นี่คือคอมโบต่อยธรรมดา นี่กดค้างคลิกขวาค้างเตะอ๋อ ขวาค้างเตะโอ้ยโดนพัก อ๋อ ซ้ายซ้ายค้าง ยัน นี่จะแค่ฟาดหางด้วย เออโหเท่แท้ อืมใช้แม่งอยู่ท่าเดียวนี่แหละ เข้าเข้าไปไปกิน เข้ายาไฟเอาไม่ติดเลย โอ้โหมันเลือดสาดเลย ล่วงแล้วหนึ่ง เข่าพญาไฟ ต่อยต่อยไม่ติดประตูเลยเนี่ยเออ หาท่าอะไรมึงเนี่ย เข่าพญาไฟ ไม่มีสักตัวจับสิ ไม่ไปล่วงสองแล้วเอา ตายอนาถไว้พวกเนี้ย ไม่โอ้โห หมุนตัวเตะ เฮ้ยพวกมันมาอีกไว้ทำไงดีวะ หลายตัวด้วย เข้ามาดิเข้ามามึงเข้ามา เอาแล้วไงต่อนะ F F F จับต่อยอ๋อ F จับแล้วต่อยเออ อันนี้ F F F ตัว E E นี่ทุ่มอ๋อ นี้จับกดจับแล้ววิ่งมันจะเป็นการ เวียง เดี๋ยวจะเอามาใหม่เมื่อกี้อาจจะไม่เห็น นี่จับวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแล้วเวียงจับชน โอ้พันนี้ก็มันแล้วพันเนี้ย โต๊ะเนี่ยโต๊ะลงไป โคเข้าไปดิ อืมเตะเตะอัดไปก่อนหนึ่งโอ้โดนพัก เออ เออนอนลงไป ขึ้นมาขึ้นมาจับขึ้นมา มัน มันไม่หนำใจ โคเข้าไป เตะต่อย ต่อยดิเออต่อยเข้าไปเออเออ โอ้มันจะพักทำไมเนี่ย ทุกคนแค่พักแค่พักมึงพักใช่ไหม มึงพักใช่ไหมมึงพักใช่ไหม เออโคเข้าไป นะแค่ใส่ ต่อยดิต่อยแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวจะใช้ฟาดหางเข้าไป ต่อยต่อย นี่โอ้โหโดเตะแม่งบล็อกได้ เอาไม้เอาไม้ บล็อกไม่ได้เรียบร้อยหัวที่มาโดนด้วยเลย เดี๋ยวข่าวสดเหรอเดี๋ยวข่าวสดเหรอ อืมสดเหรอ อืมสดเหรอ โอ้ย หัวทิ่มนะปะทะ เลือดเลือดนะเลือดเลือดแค่เสื้อเอา เก๋าเก๋า โอ้โดนพัก เข้าไปกอดเลยเนี่ย จับนี่อ๋อลากลากลาก
Damn, Wei.
ตายแล้วมึง โอ้โห ไม่ขาดให้มันรู้ไปนะ โอ้มึนเลยโดนต่อยโหแจ็คกี้ เหมือนจะเก่งแม่งกาก
Yeah, I'm okay.
ฉันโอเคฉันโอเค
Bunch of fucking assholes.
โอ้ย
So, everything's cool? Well, you're welcome anyway. Come on, Jackie. Let's go see Winston.
ไปแจ็คกี้ไป
Here we are.
โกลเด้นก่อย โกลเด้นข่อย ถูกป่าวะ น่าใช่ โกลเด้นข่อย ทำอะไรก็เนี่ยเรา โอ้
Relax, man.
มีปัญหา มีปัญหานะ
Wei Shen? I told you about him, remember? Fuck. We can't keep track of your bullshit friends, Jackie. No outsider. He's not an outsider.
นี่เพื่อนนายแจ็คกี้
He's from old Block
He not outside he from
Like 好似我哋啫嘛。Wei's old school, you know? I grew up with the guy.
ทำไมฉันจำนายไม่ได้
Jackie said you were looking for people.
มีการเดินชนด้วยโหย แหลมมึงเก่าจริง ฆ่ามันดีกว่า เดินลงมาบันไดแล้ว พวกไหนแล้วเนี่ย fucking โอ้ย ทำอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหช้าไปแล้วเนี่ย มาละมาละมามาทำไรทำไรทำไร เคาน์เตอร์อ๋อใช้มาสวนกลับแน่นะ นี่อ๋อคลิกขวาเคาน์เตอร์ นี่มาเคาน์เตอร์รู้จักว่านักมวยนักมวยเคาน์เตอร์อะ โอ้โหต่อยเข้าไปเดเออต่อยเข้าไป โอ้โหจับขางัดลงเรียบร้อย เข้ามาดิ เข้ามา โอ้โหหลบได้หมดเลยโอ้โห ไหนใครเก๋า ตอนแม่งเลย จระเข้ฟาดหาง หลบได้นะ อืม เอาเข้าไปดิ เออ ทำไมแล้ว ทำไร เข่ายาไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบหลบไม่ทัน โอ้โหโดนเตะโอ้โหมันร้ายกาจมากท่า จับได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันมันจับไม่ได้เว้ย วิ่งหนีวิ่งหนีกัน โอ้ยโดนต่อยเลย อืมโอ้โหหน้ามันเละมากเลย เข้ามาเข้าดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา เคาน์เตอร์สวนนะเออ ต่อยเออ สองหนึ่ง นี่ hello boy มามาผ่านแล้วง่ายได้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วค่อยมาตามต่อนะครับ